น้องเบ็นเท็นกลับมารำแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยรู้จักกันมาแล้วสำหรับน้องเบ็นเท็นหนูน้อยอายุ แปด ขวบ ที่กลายเป็นเน็ตไอดอลจากคลิปรำขอฝน จนกลายเป็นที่ฮือฮาที่ภาคอีสาน คราวนี้น้องเบ็นเท็นกลับมาอีกครั้ง หลังผู้ว่าบุรีรัมย์ประกาศปิดเมืองเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า น้องเบ็นเท็นชื่อจริงเด็กชายสรนันท์นุกิจรำ อายุ แปด ปี เรียนอยู่ชั้นป สอง มีชื่อเสียงจากคลิปที่เคยรำขอฝนต่อหน้าศาลพระภูมิ หน้าบ้านของตัวเองที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ และมีคนนำไปโพสต์ความน่ารักลงไปในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นกระแสในช่วงนั้น และล่าสุดน้องเบ็นเท็นได้ขออนุญาตป้าตัวเองจะทำพิธีรำอีกครั้ง คราวนี้เป็นการรำเพื่อโควิด สิบเก้า ที่กำลังได้รับไปทั่วโลกในขณะนี้ เมื่อถามน้องเบ็นเท็นถึงโควิด สิบเก้า น้องถึงกับปล่อยโฮที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายอยู่ในขณะนี้ โดยน้องเบ็นเท็นได้ใช้เวลาทำพิธีและรำประกอบเพลงกันตึม ซึ่งเป็นศิลปะทางอีสานใต้ประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นพิธี เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของน้องเบ็นเท็นที่รำไล่โควิด ส่วนจะได้ผลหรือไม่นั้นก็คงต้องรอลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ